ครับทุกคนนะ ตอนนี้ สวัสดีนะครับทุกคนทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับช่องไม้พระเจ้า OP เช่นเคย ซึ่งไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับห่างหายกันไปนานมาก ครับตอนนี้ ครับ คือผมไม่มีอะไรหรอกมากนะครับ ไม่มีประเด็นหรืออะไรแปลกๆพิสดารก็ได้ แต่ผมอ่า ก็ไม่แปลกใจหรอกนะ วันนี้ผมจะมารีวิวอาวุธใหม่ของเกม Stickman นะครับ ก็คืออาวุธนี้ครับ ซึ่งผมจะมาลองใช้กับอาวุธ กับตัวละครตัวนี้ นะครับ ถือ มันเลยหมดไอ้เหี้ย <coughs> ผมอาจจะไม่ค่อยสบายมากนะครับ แต่ผมก็ต้องฝืน เพื่อข้าวแดกนี่ กูต้องการข้าว ผมอาจจะไม่สบายนะ งั้นไปดูกันเลยนะครับ กับของชิ้นนี้นะครับ โอเค อือ อ๋อ รู้แล้ววิธีใช้มันใช้ไงนะ อืม เอออ่ะ อืม นั้นผมลองในสนามที่ผมทำเองดีกว่านะ เพราะผมเริ่มใช้ไม่ได้แล้ว มาให้เปิดมา อืมโอ๊ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่ไหวครับ อืม โอ้ย โอ้โห อืม เด้งเว้ย หมูเด้งเจอหมูเด้งเจอหมูเด้ง เจอหมูเด้งมันเออชิบหายแล้วชิบหายเออ อือหือ ฮะฮะฮะ มา รอบ อ้าวทำไมกูได้ศูนย์นะ กูต้องชนะไม่เหรอเมื่อกี้ อืม อืม อืมไอสัตว์เอ้ย เออนี่เล่นโคตรเหี้ยเลย เออ อืม อืม เสยเสยหน้ามันนะเสยมุมกระแทกหลังอ่ะ ไงเออ อ่ะ กระแทก เอออ่ะอ่ะชิบหายอ่ะเออโอ้โอ้กูเกือบตายโอ้โอ้เหี้ยไม่โดนอ่ะ ฝีมือตกเลยเนี่ย ฝีมือตกเกินฝีมือตก เออ เออ โอ้ยสัตว์กูโดนด่าอีกแล้วนี่ไอ้เหี้ย เออ หลบ จุบหลบ ไอสัตว์ตีไม่ถึงโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเออโอ้โหเลือดมันเทพไม่ลดเลย โคตรเหี้ยเลยสัตว์ โอ้โห โคตรเหี้ยเลย อืม ดัก สวย โอ้ยเหี้ยต่อยไม่โดน โอ้โห นี่โคตรเหี้ยเลย โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว โอ้กูเป็นเหี้ยอะไรตัวละครกูอืดมากเลยนะอุ้ยเหี้ยเจออาวุธที่โกงมากไอ้สัส เออ ไอ้เหี้ย damage โหยังน้อยอ่ะ อ้าวไอ้เหี้ยโดนถลายหัวไป เออโอ้ยเหี้ย เอ้า มาทำเหี้ยอะไรโง่ๆมัน เออ ยาใหญ่ชิบหายอ่ะเออมันมันเป็นจุดอ่อนนะ ของวันนี้เป็นจุดอ่อนทั้งนั้นนะอุ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์ เอากูเลยเหรอ ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยเลยเลยไอ้สัตว์ ยาทำไมมันโกงยังวะ โยโย่เหี้ยเออ มันเป็นอาวุธเซฟเนี่ยเนอะ โอ้ยเหี้ยเตะข้าม มหาสมุทรแปซิฟิก เอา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 ไอ้เหี้ยแม่งเป็นข้อเสียมาก โอ้โหอาวุธชิ้นนี้แม่งเป็นข้อเสียมากเลยอะ เล่นดีมีแต่ข้อเสียสัตว์ อืมเออ เออโป้งโดนหัว แต่ damage เบามากเลยเนี่ยอาวุธเนี้ย เป็นอาวุธใส่ข้อเสียเนี่ยเนี่ย มันเป็นข้อเสียด้วยซ้ำนะ ดูจากการเล่นแล้วนะครับอาวุธชิ้นนี้น่ะจะมีข้อเสียมาก นะ นั้นลงมาดูสนามนี้กันเลยดีกว่า เออ สนามนี้เนี่ยมันเหมาะกับสนามที่แคบๆมากกว่านะอาวุธชิ้นเนี้ย ถ้าตีแบบสนามกว้างๆอาวุธอื่นมันจะได้เปรียบกว่า นะอย่างเช่นปะทะกับอาวุธใหม่ในด่านแคบๆอ่ะมันจะได้เปรียบ กว่านะที่ผมเห็นมามันได้เปรียบกว่าด้วยซ้ำ แต่มันไม่ได้เปรียบหรือมันไม่ได้โกงด้วยนะที่ผมเล่นมานะ มันดูไม่ค่อยโกงเท่าไหร่ เหี้ยสัตว์ มันเป็นอาวุธที่มีแต่ข้อเสียด้วยซ้ำนะ สำหรับผมคือมันไม่ใช่สายของผมอยู่แล้วไง สายมันๆอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสายกดศัตรูมากกว่าที่เขาออกแบบมา มันจะเป็นสายดันศัตรูออกจากสนามนะ มันไม่ใช่สาย damage ที่ผมเล่นนะมันไม่ใช่สาย damage เลย มันดูไม่เหมือนสาย damage นะสำหรับผมมันไม่เหมือนสาย damage เลยนะ ก็ ขอจบนะกับการรีวิวอาวุธใหม่นะ ซึ่งจะเรียกว่าอะไรดี เอ่อสปริงครับอาวุธที่มีชื่อว่าอาวุธสปริงนะผมเรียกว่าสปริงเลย ก็ถ้าแบบเอามาสู้กับไอ้ดาบ original ดาบอันเนี้ย ดาบอันเนี้ย ผมว่าดาบเนี้ย ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ก็จบไปเลย